ไปมไม่ดีลูกหลานโทรอยชยอย่างนี้หน่อยเบิอหนักกับอีกคินดียิ่แลรยนี้ยตงโ็้อเยวกันี้จิ้มเบืนับุยเบื่อมงเตานอดดกุ้งทเดท ได้ซื้อไอร้รตบัลลีตัวนี้ครับพี่บาลลีที่จาขอ,องครับอะไรนะบัลลีที่บัลลีที่เท่าไหร่พี่บัลลีที่สองห้าศูนย์สองห้าศูนย์ก็เลยไปซื้อครับแล้วซื้อตอนไหนครับจะซื้อมันหลายมือแล้วล่ะครับ อ๋อครับไอซื้อจากไหนครับพี่ครับซื้อกับร้านร้านร้านเคยเจ้าของขายยังไงเขาเอามาขายที่บ้านหรือขายเราเรามาขายน้ำบาตนน้ำเมื่อนี่ละมาเรียกขายมาเรียกขายครับครับแล้วเงินเงินที่ได้18ล้านนี่พี่จะไปทำอะไรครับเอ็ดบุญให้แม่ที่เหลือก็ ใช่นีแล้วครับนีมนหลายนี<ม>่เท่าไหร่ครับนี่ประมาณเท่าไห,ร,ร,หาร่มันมันโตหูก็หลายอยู่โตับหูมันก็หลายแล้วที่เหลือจะไปทำอะไรครับพี่ก็เฮ็ดบุญให้แม่ครับเฮ็ดบุญใ,ใ,ให้หลุงยียนให้วัดให้ยังอ๋อ,อบุญไปเป็นทุนให้ลูกให้หลานแล้วพ่อตาจะให้พ่อตาไหมให้แล้วพอ่อตา ถ้าพ่อเจ้าของกับบมมี่กับตองแขยพ่อเท่าแล้วจะจะไปรับเงินเมื่อไหร่ครับเนี่ยจับไก่มืออื่นนะครับอ๋อผู้นี้จะเดินทางครับผมออครับผมครับ